ครับใช้คันเร่งเท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ถ้าน้อยไปรถจะหยุด ถ้ามากไปรถจะปัดนะครับ เพราะนั้นต้องพอดี สังเกตมือนะครับ push pull เห็นไหมครับ push pull control ให้ดี วางตำแหน่งไว้ตรงลายนะครับ อันแรกเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ หลักการสำคัญที่สุดคือ ให้ล้อหน้าขวาอยู่ในลายทำยังไง ใช้คันเร่งครับ คันเร่งเราจะตรงกับล้อหน้าขวา ตั้งพวงมาลัยให้ตรง มั่นใจว่ารถตรงเข้าไปเลย อย่าไปติดกับดักพวงมาลัยเด็ดขาด บางคนจะส่ายไปส่ายมาแล้วรถตกลายได้นะครับ พวงมาลัยมันจะไปขวาเบาๆ แล้วก็เก่งเบาๆ control ไว้ครับ ซ้าย ตอนนี้ล้อหลังจะลอยนิดๆแล้วแตะพื้นเรียบร้อยนะครับ ฝึกอ่านอาการรถนะครับ ระยะรถเขย่งรุ่นใหม่นุ่มนวลมากนะครับเพราะเนื่องจาก body ใหญ่รถใหญ่ขึ้นเยอะมากนะครับ ล้อหน้าอ่านจากพวงมาลัย ล้อหลังอ่านจากก้นนั่งนะครับ
เจ้าที่นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่
นี่ล้อแตะพื้นเรียบร้อย
ทุกคนในรถนะครับ
นะครับ
วิทยากรด้านการขายนะครับ จะเป็นคนขับหลังจากนี้แล้วนะครับ ใน station นะครับ
สำคัญที่สุดคือเวลาออกสถานีใกล้หน้าอย่าลืมหลังนะครับ
ที่กำลังเข้าสถานีนะครับเข้ามาที่คลับเฮาส์นะครับทั้งหมดนะครับต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นรอบที่นั่งแล้วนะครับ
บางทีหน้าพ้นแล้วแต่หลังไม่พ้นเพราะนั้นใช้การอ่านที่ก้นนั่งเรานะครับ ตอนนี้หน้าพวงมาลัยบอกอาจารย์แล้วหน้าพ้นและหลังกำลังแตะพื้นครับ สังเกตก้นนั่งพวกเราด้วย หลังแตะพื้นปั๊บเราเลี้ยวซ้ายได้เรียบร้อยครับเชิญ ปกติการขับให้พวกเราใช้แค่เกียร์หนึ่งนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็วพวกเราจะได้มีเวลาทดสอบเยอะขึ้น อาจารย์จะใช้ 2 บ้าง 3 บ้างตามจังหวะนะครับ โอเค ก่อนเข้าสถานีครับ ตั้งลายให้ตรงนะครับสำคัญที่สุดคือท้องเครื่องเรา ซึ่งจะมีเครื่อง มีเกียร์ มีเฟืองท้าย มี เพลากลาง เพราะนั้นเราต้อง save ให้ได้มากที่สุดโดยการคร่อมครับ วางตำแหน่งรถให้ตรง หลังจากนั้นจับโทรศัพท์กับศีรษะให้ดีนะครับ ระวังกระแทกกระจก ถ้าพร้อมไปครับ walking speed ทำงานครับ ขา standby ที่คันเร่งเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเหยียบนะครับ ปล่อย walking speed ไปอย่างนุ่มนวลนะครับ เวลาเราเข้าพื้นที่ป่าจริงๆ คนที่ขับ 4 wheel drive นะครับสำคัญที่สุดคือต้องถนอมเส้นทางครับ เพราะเราใช้เส้นทางร่วมกับเจ้าที่ป่าไม้ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปปั่นให้เส้นทางเขาเสียนั่นน่ะเขาจะไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบป่าหรือว่าเข้าออก ในการเดินทางในชีวิตเขาได้เลยนะครับ เพราะนั้นเวลาคุณติด นะครับ ไม่ต้องฝืนตะบี้ตะบันเร่งไปให้หยุดครับ แล้วถอยหลังเราเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่คือนักขับออฟโรดที่แท้จริงนะครับ บางคนไปฝืนไปทำให้เส้นทางชาวบ้านหรือเจ้าที่ป่าไม้เสียนั้นถือว่าไม่มีความรับผิดชอบนะครับ อันตรายมากนะครับ อย่าเล่นพวงมาลัยเยอะนะครับ ปล่อยตรงไปขืนเขาตามจังหวะครับ ขืนเขาตามจังหวะ นะครับ เอาละครับ walking speed พาเราผ่านอุปสรรคที่ 2 มาได้
คัน A1 ครับคัน A1 เดี๋ยวขับตามปกติเลยนะครับพอขึ้นไปตรงม่านน้ำตกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีทีมช่วยครับ
เอาละครับต่อไปครับเราจะขึ้นสถานีที่ 3
A1 นะครับขับตามปกติได้เลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาสาธิตให้ดูนะครับ แต่ว่ารอบจริง SI ทุกท่านจะไม่ได้ขับจริงนะครับ
รับทราบครับ
เพราะว่าสถานีนี้ยากมากๆ โดยเฉพาะเกียร์ออโต้ที่เราเลือกขึ้นมาครับ ท้าทายมาก ต้องใช้รอบให้พอดี ถ้ารอบไม่พอดีนะครับ รถจะปั่นขึ้นไม่ได้ เพราะกำลังมันเยอะครับกำลังมันเยอะมาก
ต้องเลี้ยงรอบประมาณสักกี่พันรอบอาจารย์
ถ้ารุ่นนี้ที่อาจารย์ลองประมาณ 1,200 ถึง 1,400 แต่วันนี้เรานั่ง 5 คนแล้วกินข้าวกันมาเรียบร้อยเนาะ น่าจะเต็มพิกัดงั้นอาจารย์ลองสัก 1,400 เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่เสียเวลาพวกเราด้วยนะครับ Walking Speed เกียร์หนึ่งครับ ตั้งลายให้ตรงหลังจากนั้นขึ้นกันเลยครับ
อันนี้สูงเท่าตึก6ชั้นนะครับ
เท่าตึก6ชั้นนะครับความสูง15เมตรหรือองศาประมาณ40องศาเนี่ยถ้ามันตันแล้วค่อยๆเติมคันเร่งเบาๆอย่าเยอะเกินไปถ้าเยอะไปรถมันจะสับส่าย
อันนี้เกียร์ออโต้นะคะ อันนี้ใช้
เกียร์ออโต้ถ้าเกียร์ธรรมดาอัตราทดจะสูงขึ้นเพราะนั้นเกียร์ธรรมดาเนี่ย walking speed ขึ้นได้เลย
จะขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายไหมก็ขึ้นง่ายแต่ก็ต้องชำนาญเพราะว่ามันต้องใช้คลัตช์บางสถานีด้วยแต่ออโต้มันก็ได้ความง่ายครับคือไม่ต้องใช้คลัตช์แต่ว่าต้องเข้าใจหลักการของ torque converter เขาถึงแม้แรงบิดจะเท่ากันแต่ว่าเราก็ต้องใช้ให้เหมาะสมอย่างเงี้ยฮะถ้าเรากดเยอะเกินไปตูดจะส่ายแล้วเราอาจจะตกลายได้เพราะฉะนั้นต้องพอดี อาจารย์อ่านจากอะไรอ่านจากก้นนั่งเราว่าล้อหลังกำลังพอดีค่อยๆเคลื่อนอย่างช้าช้าช้า
รอบอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ที่ 1,400 ครับน้ำหนัก2ตันรวมพวกเราด้วยก็น่าจะ เยอะอยู่นะ
3 ตันได้ฮะ
1,400 สบายๆนะครับ เนี่ยเมื่อกี้จะเยอะไปอาจารย์ต้องยกคันเร่งนิดหนึ่งเพราะถ้าเยอะไปตูดจะปั่นฟรีครับแล้วเราจะตื่นเต้นกันมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวไงถึงข้างบนแล้วปลุกอาจารย์ด้วยนะครับตั้งลายตรงขึ้นไปได้เลยครับสำคัญที่สุดคือได้หน้าอย่าลืมหลัง
อ๋อ
ได้หน้าอย่าลืมหลัง เมื่อหน้าขึ้นแล้วพวงมาลัยหน้าบอกครับ
ไม่กล้าจะมองด้านข้าง
ถ้าปล่อยคันเร่งตรงนี้เลยรถไหลทันทีนะครับต้องให้หลังขึ้นลายก่อนให้หลังขึ้นลายก่อน
ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ
ถ้าหลังขึ้นลายจบคือเรียบร้อยจอดสนิทล้อหยุดหมุนครับ
ตอนนี้สูงเท่าตึก6ชั้น
แหละครับถ้าเป็นชีวิตจริงต้องลงไปดูว่าข้างหน้าเป็นหน้าผาหรือเปล่านะครับแต่นี่สนามทดสอบเราปลอดภัยแน่นอนสำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านยึดโทรศัพท์ให้ดีเพราะเราจะหัวทิ่มกันแล้วนะครับ
อันนี้ใช้ engine ใช่ไหมครับ
ห้ามแตะเบรกใช้ engine brake เท่านั้นอาจารย์จะไม่ใช้ hill DC ลงเขาด้วยนะครับถ้างั้นไปจับให้ดีนะครับจับให้ดีนะครับ
เงินนะครับรถสีน้ำเงินนะครับ
ใช้ engine brake ในการลง
V-Cross สีน้ำเงินที่วิ่งอยู่ใน station นะครับ
ขาวางพื้นขาวางพื้นเลย belt ทำงานครับ belt ทำงาน
C4 ไม่มีคนเขาขอวิทยากรด้านการขายทิ้งไว้ในรถนะครับ
เรียบร้อย
โอ้อัน
มีปัญหาเข้ามาฝาก
โอ้ดึง
เก็บ
นี้ดึงดีกว่า
อยู่
รอด
ดึงอยู่ฮะ
รอบกว่า
เกียร์ออโต้นะฮะดึงอยู่นะฮะ
รุ่น นู้นนะรุ่นเก่านะ ดึงรู้สึกว่าดึงได้ดีกว่า
ให้คุณคิดง่ายๆน้ำหนักเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากของเก่า
ดึงหนักกว่า
ครับ
มันประมาณตัน8นี่มากกว่าอีก200กว่าโลแล้วเรานั่งกัน5คนปกติเขาให้นั่งแค่
อืม
เป็นรอบเจ็ด
3 รวม
สอง
ใช่ใช่ใช่
วิทยากรเป็น4แต่ดึงได้ขนาดนี้ถือว่าประสิทธิภาพ All New D-Max V-Cross ตัวใหม่เราสุดยอดมากครับกลับไปอยู่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมเวลาเข้าสถานีนี้เดี๋ยวตอนคุณขับจริงจะไม่ได้เข้าตัวนู้นนะครับเข้าสถานีนี้สำคัญคือใช้กระจกมองเลี้ยงอย่าให้ล้อเกินเส้นเหลืองนะครับ
อย่าให้ล้อเกินเส้นเหลือง
ใช่ครับเส้นเหลืองตามขอบคุณจะไต่ซ้ายไต่ขวาแล้วแต่คุณนะครับ
ความเอียงนะคะ
อันนี้ผมจะแกล้งเพื่อนที่อยู่ฝั่งซ้ายผมก็ไต่ขวา
เยี่ยมมาก
ให้เพื่อนใช้ซ้ายหน่อยนะครับ
อันนี้
ใช้ walking speed
เดี๋ยวข้าง
อ้าวแล้วครับเรียบร้อยต่อไป เราจะลุยผ่าทางน้ำตกกันครับ ปกติน้ำตกของเราตัวนี้maximum คือ 700มิลลิเมตรหรือ 70 เซน แต่เมื่อเช้าโชคดีฝนตกครับ น่าจะเกินแน่นอนนะครับ เทคนิคสำคัญคือใช้ walking speed ไปให้ช้าที่สุด อย่าเร่งคันเร่งนะครับ มืออยู่พวงมาลัยนะครับ เพราะว่าข้างใต้น้ำมีหินซ่อนอยู่เยอะมาก ไม่งั้นเนี่ยหินอาจจะตีข้อมือคุณแตกได้นะครับ มืออยู่9โมง15 เป็นหลัก คอยใช้ control push pull เห็นไหมครับ สังเกตมืออาจารย์จะอยู่แค่ push pull เท่านั้นจะไม่มีการไขว้มือกันเด็ดขาดนะครับ push pull ดึงดันดึงดันนะครับ อย่าเร่งแรง ถ้าเร่งแรงเกิดอะไรขึ้น ถ้าเร่งแรงน้ำที่มันออกจากรถเราไปปะทะขอบเด้งกลับมาก็จะยิ่งแรงทำให้มีโอกาสเข้าเครื่องโดนระบบไฟฟ้าเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเราไปด้วยความเร็วต่ำน้ำที่สะท้อนกลับมาก็จะกลับมาด้วยความเร็วต่ำนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหินซ่อนอยู่ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับ พอเราไม่รู้ปั๊บเนี่ยนะครับ มือเราอาจจะเสียหายได้เวลาที่หินพวงมาลัยมันตีหินขึ้นมา push pull เอาละครับ วันนี้เป็น V-Cross ตัวใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นเจ้าที่ก็เพิ่มหินในข้างหน้า เวลาท่านขับผ่านสถานีนี้ข้างหน้าก่อนขึ้นน้ำตกจะมีหินซ่อนอยู่ใต้น้ำตรงนี้เยอะมาก ระวังศีรษะกับโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตั้งลายการขึ้นเนินให้ดี ถ้าคุณตั้งดีปุ๊บตรงนี้นะครับ คุณแทบจะไม่ต้องใช้คันเร่งเลย ใช้ walking speed ไต่เนินได้ครับ เชิญครับ
ตัวใหม่ของเราลุยน้ำได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
80 เซนหรือว่า 800มิลลิเมตรครับ
อ่าโอเค
เอาละครับ push pull เห็นไหมครับ มืออยู่พวงมาลัย push pull ขึ้นผาน้ำตกครับ ใช้คันเร่งแต่พอดี เพราะถ้าใช้คันเร่งมากเกินไปเนี่ย ยางจะปั่นกับขอบหินซึ่งเกิดการบาดตัวได้ ถ้ารถขอกำลังเพิ่มแตะเบาๆ อย่าเยอะอย่าน้อยเกินไป อาจารย์จะใช้ประมาณไม่เกิน1,200โดยประมาณ
อันนี้ทดสอบอะไรได้บ้างคะด่านนี้
ตัวนี้ทดสอบความนุ่มนวลของช่วงล่างใหม่ครับ
ค่ะ
ระบบแหนบตัวใหม่นะครับปีกนกตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ทดสอบในเรื่องของตัว lane sensing นะครับ ที่เราจะขับผ่านตัวนี้ ข้อแนะนำตรงนี้คงไม่ต้องบอกนะครับ ห้ามเปิดกระจกนะครับดูระบบมันทำงานอัตโนมัติ ขาลงไม่ต้องแตะเบรกนะ ใครแตะเบรกมันจะมีเสียง แต่ถ้าไม่แตะเบรกมันปล่อยไหลไปเลย จับโทรศัพท์ให้ดีนะครับ washing machine เครื่องซักผ้าครับ lane sensing ทำงานนะครับ จับให้ดีนะครับ จับให้ดี ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย นี่นุ่มกว่ารุ่นเก่าเยอะมาก โอ้โหรุ่นเก่าหนักจริงๆ
โอ้โห เยอะเยอะเยอะ
นี่นุ่มนั่งสบายนะครับ
เยอะเลย ใช่ใช่ใช่โอ้โหนุ่มมาเยอะเลย
ตอนลงใช้เบรก engine ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห้ามแตะเบรกนะ ใครแตะเบรกลองฟังดูจะมีเสียงอีดอีดอีดขึ้นมา แต่นี่อาจารย์ไม่แตะปล่อยไหลเลย เดี๋ยวเวลาตอนเราอยู่ใน clubhouse อ่ะ ใครที่แตะเบรกลงอันนี้จะมีเสียงตลอดนะครับ เอาละครับสถานีต่อไป อันนี้พาเข้าไปแต่ว่ารอบจริงจะ shortcut เพราะว่าสถานีนี้ยาก เป็น Zigzag U shape นะครับ ต้องวางตำแหน่งคันเร่งกับพวงมาลัยให้ดี ไม่งั้นอาจจะเกิดการพลิกคว่ำได้ ถ้าพร้อมไปกันครับ
เป็นสถานีที่เสียวที่สุดอันเนี้ย โอเค อันนี้ทดสอบอะไรบ้างคะ
ทดสอบเรื่องของ สมรรถนะเรื่องการตอบสนองของ 4 wheel ครับแต่ละล้อสามารถตอบสนองได้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
การ control พวงมาลัยที่แม่นยำนะฮะ แล้วก็มุมปีนไต่ที่ได้มาก ของตัว
อันนี้
All New T-Max ครับ
กี่องศาคะ
อันนี้โดยประมาณเฉลี่ยประมาณ 40 องศานะครับสำคัญที่สุดตรงนี้ถ้าเกิดคุณหักไม่ทันนะรถตะแคงทันทีเราเลยต้องขออนุญาตให้ข้ามสถานีนี้ไปต้องขับโดยผู้ที่ชำนาญเท่านั้นเช่นเดียวกันเวลาปีนอีกฝั่งนะครับต้องรู้มุมรถนะครับไม่งั้นรถจะเกิดการเสียหายได้ขนาดช่างภาพยังยืนไม่อยู่เลยข้างหน้าเห็นไหมฮะจังหวะนี้เหมือนกันนะครับถ้าหักมุมไม่ดีรถจะเกิดการแขวนลอยล้อหน้าลอยล้อหลังลอยไปต่อไม่ได้อย่างที่อาจารย์บอกไปต่อไม่ต้องตกใจก็ถอยหลังครับเราเริ่มต้นใหม่
อันนี้ได้เทคนิคการขับด้วย
นะครับมือสังเกตเห็นไหมครับอยู่ที่พวงมาลัยครึ่งๆตลอดจะไม่มีการไขว้มือหรือเปิดหน้ามือเด็ดขาดนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมไปต่อครับได้หน้าอย่าลืมหลังหลังสัมผัสพื้นเรียบร้อยไปต่อครับ สถานีนี้เมื่อเช้าเริ่มง่ายตอนบ่ายเริ่มยากเพราะว่ารถเริ่มเปียกน้ำนะครับล้อเปียกน้ำมากขึ้นนะครับ
อ๋ออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
จะสลิปหน่อยใช่ไหม
อันนี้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 เสียวกว่า
อันนี้ชื่อสะอึกเอียงวัดใจก็เอียงประมาณ 40 องศาครับ สำคัญที่สุดตอนขึ้นไปนะครับเราจะไม่เห็นมุมล้อ นะครับต้องใช้กระจกช่วยหรือมองขอบฟุตบาทช่วยนะครับอาจารย์จะพยายามใช้รอบเครื่องยนต์ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาเข้าพื้นที่ป่าจริงๆเราจะต้องพยายามถนอมเครื่องให้ได้มากที่สุดบางทีอยู่หลายวันนะฮะไม่เจอช่างซ่อมด้วย เห็นไหมอาจารย์จะพยายามอ่านคันเร่งครับอ่านก้นนั่งเราอ่านล้อหลังเราใช้รอบเครื่องให้น้อยที่สุด
แล้วอันนี้มองไม่เห็นด้วยนะข้างหน้า
เหตุผลคือถ้าใช้รอบเครื่องมากกว่านี้นอกจากเครื่องช้ำแล้วอะไรเกิดขึ้นครับเนื่องจาก torque มันเยอะมากล้อหลังจะปั่นฟรีแล้วท้ายรถอาจจะปัดลงไปทางขวาได้นะครับเพราะนั้นผมจะใช้พวงมาลัย control อย่าเติมคันเร่งสู้มันนะครับอย่าเติมคันเร่งสู้ใช้พวงมาลัยอย่างเดียวพวงมาลัยเท่านั้นพวงมาลัยเท่านั้น พวงมาลัยเท่านั้น
ก็ดูจากขอบ
ดูจากขอบฟุตบาทผู้ขับดูจากขอบฟุตบาท
ฟุตบาท
นะครับ
อันนี้กี่องศาคะ
40 องศาครับ ขาลงมีหลุมอยู่อันนึงจับให้ดีนะครับระวังโทรศัพท์ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะกระแทกมากตรงนี้แต่นี่รุ่นใหม่ดูครับนุ่มสบายพอดีเลย
นุ่มๆค่ะ
เอาละครับข้ามลำธารอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ตอนข้ามลำธารเหมือนกันนะครับใช้ walking speed หรือความเร็วในการเดินเครื่องเดินเบานะครับแตะเบรกช่วยประคองเบาๆตอนหยอดลงแม่น้ำว่าบางทีเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นหลุมลึกหรือเปล่านะครับ ลดมุมปะทะมุมจากกับตัวรถครับ วางตำแหน่งขึ้นให้ดีนะครับถ้าวางถูกไม่ต้องเติมคันเร่งเลย นะครับแล้วระวังเรื่องของก้อนหินด้วยค่อนข้างคมนะฮะ พยายามวางลายยางให้หลบมุมคมให้ได้ นะครับ เอาละครับเรียบร้อยสถานีสุดท้ายครับเมื่อกี้เอียงขวาตับไตไส้พุงอยู่ขวาเดี๋ยวเอาคืนหน่อยครับเอียงซ้ายให้ตับไตไส้พุงมันคืนมาหน่อยครับอันนี้ยากกว่าอันนู้นอีกเพราะว่าอันนี้จะลื่นมากขึ้นรถอาจจะเกิดการสลิปมากขึ้นเพราะนั้น
ใช่เพราะว่าลุยน้ำมา
ใช่
ห้าม แตะคันเร่งแรงเกินไปนะ แทบจะไม่ต้องแตะเลยถ้าเกิดอยู่ในสถานีแล้วตอนขึ้นอาจจะดูจังหวะให้ดีนะครับ จะแตะไม่แตะอยู่ที่เราดูที่รถครับดูที่ก้นนั่ง ถ้าพร้อมไปครับ
A5 ลงได้เลยนะคะ A5 ลงได้เลยนะคะ
ถ้าขึ้นไม่ได้หยุด ถอยหลังตั้งหลักใหม่ครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าหลักการสำคัญพยายามอย่าทำให้ลายการขับเสียนะครับถอยหลังตั้งลายใหม่ถอยหลังปุ๊บปล่อยเกียร์ R ปล่อยไหลเลยมันจะดึงให้เราอัตโนมัติเป็น engine brake เหมือนกัน
อืม
นะครับ บางคนไม่รู้ขาลงเขาก็ ปล่อยเกียร์ว่างหรือเหยียบเบรกอย่างเดียวอันตรายมากเอาละอาจารย์จะลองขึ้นมุมที่ชันหน่อยถ้าพร้อมไปครับ เพราะทางจะแห้งกว่าแต่ก็ตื่นเต้นกว่าเพราะมันชัน
ยากกว่าด้วยเพราะมันลื่นลุยน้ำมา
เดี๋ยวพวกเราจะต้องขับสถานีนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อย่าแตะคันเร่งแรงนะครับเบาๆ เมื่อขึ้นแล้วไม่ต้องตกใจปล่อยไปเลยปล่อย walking speed ไหลไป นะครับ
อย่างนี้เราคนขับก็มองไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ลายขอบซีเมนต์บางๆครับหรือไม่ก็ใช้ลายซ้ายเนี่ยรถมันจะแถไปนิดนึงไม่ต้องตกใจใช้พวงมาลัยในการดึงกลับอย่าเติมคันเร่งเด็ดขาดนะครับถ้าเติมคันเร่งมีโอกาสท้ายปัดลงไปอยู่ตรงพื้นได้แน่นอน ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยไถลงไปเกือบจะสุดเลยแล้วถึงจะกลับคืนมาได้แต่ตัวใหม่ค่อนข้างนิ่งเลยเพราะน้ำหนักเยอะแล้วก็ฐานล้อกว้างครับขาลงไม่ต้องแตะเบรกเหมือนกันนะครับสังเกตนะตอนเราอยู่ในคลับเฮาส์ระหว่างพักรอเรียกคิวถ้าใครลงมาตรงนี้แล้วแตะเบรกจะมีเสียงตลอด
อ่า อ๋อ ด้านเอียงซ้ายนี่เราดูขอบจากฝั่งบนใช่ไหมครับอาจารย์
ดูขอบจากฝั่งบนก็จะเห็นยากหน่อยครับบางทีต้องดูขอบซ้ายก็ได้ถ้ากระจกอาจารย์ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อต้องดูข้างล่าง อ๋อดูขอบซ้าย
เป็นไงหายใจโล่งท้อง โอเคนะครับ
ลุ้น
ไม่เป็นไรครับ
ลุ้นมากครับ
ทำประกันชีวิตให้แล้วทุกคนนะฮะ อย่าเพิ่งปลด belt อย่าเพิ่งปลด belt นะครับรอคำสั่งอาจารย์เท่านั้น เอาละครับปลด belt ได้ครับทุกท่านครับขอบคุณสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
รอบทดสอบครับ
ครับอาจารย์ครับครับ
ะ
ครับสวัสดี
ไปเทสเมื่อกี้นะคะ ลุ้นมากเสียวมากแล้วเมื่อกี้ด่านสุดท้าย ที่ผ่านมา นี่ เสียวมากนะคะด่านนี้ เป็นสนามที่ครบแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ในเอเชียนะคะ นี่ บางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสได้มา นั่งรถแล้วก็ทดลองขับแล้วนะคะสำหรับสนามนี้เปิดมาปีกว่าแล้วค่ะจะ2 ปีแล้วนะคะ นี่ ใครที่เคยลองขับตัวเก่าแล้วนะคะ มาดูตัวใหม่ค่ะ สมรรถนะดีขึ้นนะคะ ในส่วนของช่วงล่าง เครื่องยนต์การเกาะถนนนะคะ แล้วก็ความนุ่มนวลนะคะ ตัวนี้เบาะของเรานะคะซับแรงสั่นสะเทือนด้วยนะคะ ออกแบบมาเป็นพิเศษ นี่เลย แรงสะเทือนจากรถนะคะ จะส่งมาที่ตัวผู้โดยสารน้อยมากนะคะ ด้วยการออกแบบตัวเบาะนี้นะคะ เบาะนั่ง แล้วก็ห้องโดยสารก็จะเงียบขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ มีติดฉนวน
A4 บัตรคิวหมายเลข8ค่ะ
กัน
A4 บัตรคิวหมายเลข 8 นะคะ
เสียงเข้านะคะเพิ่มขึ้นแล้วก็จุดนะคะ จุดที่เสียงเข้าเนี่ย ตอนนี้เราอุดให้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนั่งในรถนะคะเสียงจะเงียบมากนะคะ
A3 บัตรคิวหมายเลข 7 ค่ะ
แล้วก็ในรุ่นนี้
A3 บัตรคิวหมายเลข
นะคะ นี่จะมีแอร์ด้านหลังด้วยแยกนะคะ ด้านหน้าก็แยกหน้าหลังเช่นเดียวกันนะคะ แอร์สามารถแยกได้นะคะ มีคอสภายในตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสำหรับรุ่น Z จะเป็นสีดำนะคะ ดูท้าทายก่อนสนามเก่าใช่ค่ะ ตัวนี้พัฒนามาให้สมบูรณ์แบบมากกว่านะคะ
เชิญบัตรคิวหมายเลข 12 นะคะเชิญบัตรคิวหมายเลข 12 ค่ะ
ใหญ่กว่าด้วยนะคะตัวนี้เป็นของเราเองเลยนะคะ แต่ตรงนั้นจะเป็น
ที่รถหมายเลข A4 นะคะ
เช่านะคะ
บัตรคิวหมายเลข
อันนี้
12 ที่รถ A4 ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของ ISUZU นะคะ นี่เลยบรรยากาศ ที่สนามนะคะ อันนี้เป็นเสื้อตัวใหม่ของเรานะคะ มองเห็นไหม สีใหม่นะคะ สีส้มนะคะ เดี๋ยวงานเปิดตัว เราก็ต้องใส่เสื้อสีส้มด้วยนะคะวันนี้เพื่อที่จะให้รับกับรถตัวใหม่ของเรานะคะ ตัวนี้มี diff lock ด้วยนะคะ สมรรถนะของ diff lock เอาถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงลงให้ชมกันนะคะ กรณีที่รถติดหล่มนะคะ ไปไม่ได้ เราใช้ diff lock ช่วยได้นะคะ สำหรับ รถ 4x4 นะคะ เข้า 4L นะคะ เข้าเกียร์ 4L ตัวนี้เราสามารถกด diff lock ได้เลยนะคะ กด diff lock จากด้านหน้า นะคะพอดีมีคนดูรถอยู่ ไว้เดี๋ยวยังไงอ้อจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ เป็นว่าพอหอมปากหอมคอก่อนนะคะยังไงใครมีคำถามนะคะ ทิ้งไว้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยหรือว่า
เรียนเชิญบัตรคิวหมายเลข 13 ค่ะ บัตรคิวหมายเลข 13 ค่ะ
สนใจจะจองรถนะคะ รีบจับจองก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ เทก่อนใครนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0894999840 นะคะ แล้วก็ ID Line นะคะ AOR5090 นะคะ คุณกมลวันนะคะอ้อส่งสเปครถให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ้อส่งในช่องแชทให้แล้วนะคะ เมื่อวานที่สอบถามอ้อมา เดี๋ยวยังไงมาคุยกันเรื่องเปลี่ยนรุ่นอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าจองไว้ตัวเก่าแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อโทรหาเนาะ วันนี้ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันในรอบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ